ยังว่างๆอยู่ ยังว่างๆอยู่
เฮ้ยเสือวันนี้ไปวิ่งกันเปล่า
ไปดิคิววิ่งพอดี
ไปก็ไปดิปะ
เอาไว้ไปคิว
ครับ
วันนี้แข่งกันป่ะ
เอาดิอยากแข่งอยู่พอดีเนี่ยเซียน
ไปดิ
ไป
พร้อมพี่เดียว
พร้อมครับ
หนึ่งสอง ตามมา อ้าวไอ้หนูเป็นไรเนี่ย
เหนื่อยครับวิ่งตามเพื่อนไม่ทันเนี่ย
ลองนี่สิจะได้หายเหนื่อยเอาละ
ครับ วันนี้มันใช่เลยเนี่ยเสือโคล่า
เฮ้ยแซงไปได้ไงวะเนี่ย
ยังว่างๆอยู่ ยังว่างๆอยู่